ด้านนี้เป็นฝั่งหน้าบ้าน หิมะก็ยังเยอะอยู่ คือรถเข้ามาตัก ตักจากหน้าบ้าน แล้วก็ดันมากองไว้ตรงนี้ ดันให้มันขึ้นไปในสนามหญ้าป้าเนี่ย เมื่อไหร่จะหมดเนาะ ส่วนตรงนี้เมื่อวานป้ากลับมาป้ารีบตักก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นรถเข้ามาตักตอนกลางคืน มันก็เลยเป็นขั้นๆตรงนี้หน่อยนึง ดีนะไม่เป็นเยอะ ป้าต้องมาตักออกเดี๋ยวมันแข็งซะก่อน ข้างบ้านก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ท้องฟ้าก็มืดฟ้ามัวดิน ต้นนี้นกตัวเล็กๆเยอะมากเลยนะ แต่อาจจะมองไม่เห็นมันไกลไป ส่วนอีกฝั่งนี้ ฝั่งหลังบ้านก็จะเป็นที่ให้อาหารนกตัวใหญ่ ส่วนอาหารนกตัวเล็กป้าไม่ได้ให้นะ บ้านเดี่ยวฝั่งตรงข้ามเขาเป็นคนให้